ครับสวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้า
เป็นจังไดงวดที่แล้วแม่
โอ้ยงวดที่แรกจังใดจังว่าซื้อ
เออ
98แต่เลยไปออก90พุ่นดอก
<laughs>
น้องสาวผู้เขาของมาให้เขาเกิด08เนาะพ่อย
เออ
เดี๋ยวนี้มันไปออกตัวพุ่นสองงวดอะไรมันออกตัวพุ่น
เออ
ออกตัวงวดก้อนนั่นกับฝันเจียวอันอีนายนั่นเราได้เราเกิดพศ10เราได้57ปีมันก็ไปออก17แม่ไปออกล่างได้
เออแม่นแม่นอืม
เออ
อืม เอางว
มันเรียก
ดที่แล้วเราฝันเห็นน่ะน้องสาวมานอนนำ อืม
จ้า
โอ้มันปัด มานอนนำนี่ปัดลงเนาะ
อัน มานอนน้ำบ่มันไปออกตัวที่แรกเลยเนาะเราเกิด08เนาะ
เออ
กูเตียวมันออกตัวยุทไทยนะใส่กันกับอัน
เออ
แต่ว่าแม่ก็ซื้อ98ไว้อยู่ด้วยมันเป็น90พุ่นมั้งหัน
<laughs> เอางวดที่แล้วเขาตีพลาดนะแม่เอาเป็นจังไดงวดนี้ฝันจังไดแม่
เอางวดที่ฝันว่าพ่อแย่ว่าเรามาปลูกเฮียนพะนะปลูกเฮียนไว้หน้าพะนะ
โอ้ เออ
บัดนี้เราเกิดพศ96เราได้71ปีไหมพ่อ
โอ้96 71อืม อัน
กันแม่นั่นกับแม่นั่นกันแม่นั่นกับแม่นั่น อัน96กับแม่นกันแม่น16วันต่อไปกับแม่นั่นกันมันเคยออกแต่เก่าคันแม่นคือวางหันกับแม่นออก19วันต่อไปพ่อ
ครับ อืม เออ
ผมก็ฝันเอ๊ะ
อืม หัวก็ฝันเมื่อคืนนี่บ่แม่
จ้ะ
อืม บ่แม่นสิมาแล้วบ่
ฮะ
บ่แม่นสิมาแล้วบ่บาดนี้ เฮ้
บ่อันกันมันนั่นก็บ่แม่น10บ่แม่น16กับ10 19
โอ้แม่ฝันลักษณะนี้บ่ติ
จ้าว่าหันฝันเกี่ยวน้องสาวกันแล้วเกิด08วันคันแม่
อืม อืม
คันแม่ซื้อ98กับ90ก็ถือมันบ่
เออ
งวดนี้มันสิออกลักษณะใหม่มันเปลี่ยนมาตั้งแต่อัน อีนายอันพศ10กับ10อันได้57ปีพุ่นละเปลี่ยนมา
เออ ครับ
คู่เทียออกมันออกตัวท้ายใส่กันเลยบัดนี้มันมาออกนี่ใส่กันเอ้าแสดงว่ามันเปลี่ยนแล้วตัวนี่ซั่นว่าแม่ว่า
เออ โอ้มันเปลี่ยนทางหน้าบ่บัดนี้
เออมันออกใส่ทางหน้าเลยว่าหันมันนั่น โอ้ยซื้อ98แล้วมันเคยออกตัวนั้นเนาะ
อืม <laughs>
จังไดไปออก90วันนี้โอ้ยโอ้ย
เออมันไปออกข้างหน้าแล้วบัดนี้ อืมอืมฝัน
จ้ะ เมียนก้อนนี้เราได้71ปีแล้วก็
โอ้
นั่นก็แม่นออกบ่แม่น16ก็แม่น19วันต่อไป
โอ้
สองตัวนี่ล่ะ
เราเกิดปีตัวใดก็แม่
96
เราเกิดปี96เอาผมสิลง96ไปพร้อม
จ้ะ เราเอา6 ลบ 7กันเหลือ1มันบ่ล่ะเรากัน
เออ
เราได้71 ปี
โอ้เก้าเกิดปี96อายุ71ปี
จ้า ซื้อใส่กันเลยตัวเอาตัวนี้ละเอาหนึ่งนี่ละซื้อใส่
หนึ่งใส่
เอาหนึ่งใส่หมูเอาหนึ่งซื้อ16 19ไปสิไหมพ่อ
โอ้1619
จ้า
อืมครับผม1619
ส่วนมากคันแม่นมันมาอันคือเก่าก็1 19หั่นล่ะ
เออคำว่าลักษณะแบบเก่า
จ้าคันมาบ่มันมา คันมันมาแบบเก่ามันสิเป็น16คันเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยน้
โอ
ของงวดสามงวดนี่ล่ะ
เอามันสิว่าเป็นอัน971ติแม่671ติ
จักแล้ว
671 179 176เป็นขนาด
มันก็สิไปจังสั้นแล้วคันนั้นเราได้70อันนั่นปี
เออ
แต่ว่าเลขกันสองตัวก็คือ19กับ
โอ้
ล่ะ
คือว่าแม่ก็เน้น19กับ16นี่ล่ะว่าติ
จ้า
เพราะว่าเอาหัวขึ้นหัวลง
เออมันเอาลงมาได้ดอกเพราะว่า19กับ16แล้ว
เออ19กับ16มันก็เอาหัวขึ้นหัวลงตอนค่อยเป็น19 16ได้
เออ
เออ
เพราะว่าเพิ่นเกิด96เด้
เออ เอาหนึ่งมาใส่กัน16 19มันบ่ล่ะมันมีอยู่หั่น
จ้าจ้ามีเท่านั้นล่ะมีสองตัว
เออครับอืม
แต่ว่าหนักหนัก19นี่ล่ะเพราะว่ามันออกมาสองงวดแล้วแม่พ่อไอ้อันออกมันออกแบบนี้แม่
เออ เออลักษณะนี้ติ
ลักษณะนี้ออกเป็นตั้งแต่งวดอัน17พุ่น
อืม เออแต่ว่าแม่เน้นแค่สองตัว บ่เน้นสามตัว
จ้านี่ เป็นสองตัว19ล่ะตัวเก่ง
เออเน้น19เลย
จ้า
งวดนี้เอาแข็งๆเลยว่าถ้า19ตัวเดียว
เนาะ เสียดายของน้องสาวนะโอ้ยเสียดายยังว่าบอกมาเสียดายซื้ออยู่
อืม เออ
บ่งวดก่อนมันก็เป็น17มันเปลี่ยนแล้วตั้งงวด17พุ่นละมันตัวนี้
เออ เออ
ครูเทียมันถ่ายออกใส่กัน
เออ
ออกใส่ตัวนั้นมันสองมันสามงวดนี่ล่ะ
ครับผมอืม
จ้ะ
อืม
เอามันเปลี่ยนแล้วตัวนี้มันเปลี่ยนเปลี่ยนด้วยตัวนี้วะ
โอ้ <laughs> มันก็ธรรมดาแล้วแม่มันก็ต้องมันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาของมันแหล้ว
แล้วมันเปลี่ยนฉากแล้วตัวนี้วะ
เออโอ้มันเปลี่ยนสากแล้วเหรอติ
จ้ะ
เออ แล้วสามตัวได้แม่เอาตัวใดใส่ แม่สิเอา เก็ดใส่ข้างหน้าบ่คือสิเอาตัวใดใส่ข้างหน้าสามตัว716บ่คือ719
จักแล้วล่ะคือมัก919ไปจังซั่นไว้
เออมักสามตัวเป็น919
เอออันนั้นอันฝันว่าเพิ่นปลูกเฮียนไว้กลางแม่นบัดนี้มันนั่น
อืม
มันเป็นน้ำเพิ่นไปปลูกเฮียนอยู่กลางนาพะนะบ่ยาว่าเนี่ย
อืมอืมพ่อใหญ่ว่า
คือ เออ แต่ว่าคันเอาตามปีเกิดกับอันนั้นมันก็เอานั่นล่ะคันว่าเฮียนกลางนาก็ว่า919แล้ว
โอ้919เนาะสามตัวกันไว้ก่อน เออ
ไปปลูกจังได๋ไปกลางปลูกไว้กลางทุ่งนาไปพ่อ
โอ้919ว่าติแม่
จ้า
เอา919กันไว้ก่อนคือสามตัว
เออ
919แม่ก็เลยเน้นไปที่19ตัวเดียว
จ้าเน้น19นั่นล่ะ
เออ อืมสามตัวนี่919
เอามันก็สิเป็นจังซี่ไปซั่นตัวคิดว่ามันสิออกขาบๆไปจังซั่นน่ะมันเพราะว่ามัน้
โอ
ต่างเลยว่ะ
โอ้คันเลขหาบเลขหาบนี่มันจะเป็น919
เฮียน เออมันบ่ออกคือจังอันนั้นว่านั่นเด้อันเสียหญ้าเสียไปเสียมาโทรไปหาตำรวจแม่919ออกอีหลีแม่
อืม เออ ฝันก็แม่นปานนั้นน่ะ เออ
ไปอันทางนั้นไป
ครับ
เสียหญ้าไปโทรศัพท์โทรไปหา919แม่ว่าออก919อีหลี
โอ้เสียหายซื้อโทรศัพท์มันโทรไปเอง
เออ
โอ้ เอา
ออก99ไม่พอนั่นอ้าวฉันดอก
ครับ <laughs>
โทรไปหาตำรวจอย่างดีสนอก
เออ เออโทรก็9191ตัวแม่บ่มัน919เอออันเดี๋ยว
หลาน191หั่นล่ะอันว่า
ครับ เออ
คันแม่นว่าบ่ แต่ว่าอันพันมักอันนึงเป็นหลักสิบแม่พ่อไหว
โอ้แม่ก็เลยตัดแห่งว่าเน้นลงไปขึ้น19ตัวเดียว อืม
จ้า
อันตัวซุ่มมันนี่ก็เป็นตัวรองไว้เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
อืมครับผมอันนี้คือตัวเลขต่องวดของแม่หยัดครับอยู่ซี่กับผมอืมบัดนี้
เก้า
แม่ได้เอาไป
ตัวรอด
แม่ได้เอาไปเสี่ยงยังเนี่ย
บ่ยังบ่ได้เสี่ยง
โอ้ขั้นเสี่ยงนี่แม่สิเสี่ยงตัวไหน
ก็สิเสี่ยงอัน19นี่ก็
โอ้ ตัวมักๆนี่แหละวะติ
จ้าเพราะว่ามันเคยออกใส่กันแล้วเด้
ครับอืม
มันเปลี่ยนตากสองงวดนี่งวดที่สาม
เออ
งวดว่างานกับฝันเกี่ยวน้องสาวเห็นบ่ล่ะ
ครับ
เราเกิด8มาเลยเราได้59ปีแม่พ่อ
เออ
นั่นมันออกกัน98จังสิใส่กันนะมันจังได้0ใส่90พุ่น
เออ เออมันไปออกตัวทางหน้าใช่เลย
จ้าบัดนี้งวดก่อนกับฝันเกี่ยวอันน้อง
อืม
กับซ้ำน้องสาวน่ะนางรุ่น
ครับ
เราเกิดพ.ศ10
เออ
เราเกิดพ.ศ10แล้วได้อัน57ปีมันก็ไปออก7แม่พ่อ
เออ เออ
สองงวดแล้วมัน
อืม อืมแปลว่าลัทธิของแม่ที่เป็นลักษณะแบบนี้
จ้า
ถ้าฝันเห็นคนปุ๊บเนี่ยบ่ออกพ่อสอกับออกอายุใช้กันโลด
จะออกอันตั้งแต่กี้มันออกตัวท้ายใส่มันออกกันอันตั้งแต่กี้แต่น้ำมากก็คือ07นั่นล่ะอัน
เออ เออ
มันก็ออกท้ายตัวท้ายใส่กันบัดนี้จังไดจังไปออกจังสั่นเอา
เออมาออกทั่วนาใส่กันบัดนี้
เมื่อบัดนี้มาออกตัวหน้ากับตัวท้ายใส่กัน
เออ
เออมันเปลี่ยนสากก็เป็นตัวนี้วะ
<laughs> เลขเปลี่ยนศาก <laughs>
<laughs>
เออของแม่หยัดครับอยู่ซี่ครับผมเพิ่นฝันนี่ส่วนหลายคันฝันปุ๊บนี่เพิ่นสิเอาอายุกับปีเกิด มาใส่กันโลดผู้นี้คือเกิดปี96ติแม่
จ้าเกิดปีพ.ศ. 96
อายุ71ปี
จ้า
อืมครับผมบ่แน่เด้เนาะ
ว่างานของน้องสาวก็เกิดพ.ศ.
เออ
08เราได้9
เออ
ปี
เออ59ปี
จ้า
เออ9กับ0มันออก9กับ0พี่บัดนี้
ว่าอะไรฉันมันซื้อ98ว่างั้นโอ้ยหาว
<laughs> เออ
โอ้มันเปลี่ยนสากก็เป็นลักษณะ
เออ ครับผมลัทธิของแม่หยัดเพิ่นที่เป็นจังซี่เด้อครับเด้อ FC ครับผมผู้ใดมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะอันนี้ก็คือตัวเลขของคุณแม่นะครับที่แม่ฝันนะครับเนาะก็ลงทั้งอายุทั้งตัวเลขไปให้พร้อมอายุทั้งปีเกิดไปพร้อมครับ FC ครับแต่ว่าตัวของคุณแม่หยัดเพิ่นเน้นคือ19เต็มๆครับ FC ครับตัวเดียวถ้าเลข3ตัวเพิ่นว่าคงไม่เอา919แล้วเลขมันสิมาหาบว่าซั่นว่าครับ FC ครับผมเอามักกะจัดขัดกะผ่านนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณแม่หลายครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า